ายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ฝนตกพากันออกมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เห็นหยังตอนนี้
เห็ดปวก
เห็ดปวกพี่น้อง ไสๆ เห็ดปวกนะ
มันแจ้งเนาะ ปวกมันมาจนเดิกมันก็สิบ่เห็น
ไสเห็ดปวกเจ้านะ เอ้ย นี่ๆ พี่น้อง เห็ดปวก ป๊าดโธ่ เห็ดปวกน้ำแกงพี่น้อง
เอาบ่
เอ้า
เอาบ่
บ่เอาแล้วสิไว้แนวใด
ปลานี่
ไว้ให้เขาเจ้าบ่
ซึ่งมันเน่าบ่
มันบ่ได้เน่า นะ อิหยัง
งาม
งาม โอ้ย จิ้มเอาดีๆ นะกว่า จิ้มเอา จิ้มเอา มีดก็มีอยู่ นี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้มาหากินสามพ่อลูก สามพ่อแม่ลูก หมานพี่น้อง หมานแฮงอีหลี
จิ้มเข้าไปอยากลงดิน
คันมันเป็นจูมนี่สิบ่เห็นพี่น้อง อันนี้มันดอกน้อย ต้องถ่าแต่ให้มันเป็นดอกในนี่แหละ มีดก็บ่อยากลงดิน
เหนียว
เออ พี่ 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 พี่น้องพี่ อ๋อ โอ้ย อิหยังกินมุ่นแท้อันนี้
โอ้ย
ปวกขึ้นมานำมากินดอกอีกบ่
คนมาเอามันก็ขึ้นมากิน
งามอันนี้พี่น้อง
หอมเนาะ
หอมได้เห็ดปวกยามนี้ แซ่บ เห็ดปวกยามนี้ น้อยน้อยแต่ว่าแซ่บ เก็บ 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 ม่วนบ่ เอาเป็นหยัง
ฮ้อน
ฮ้อน ฝนตกหักแต่อากาศฮ้อนบ่
จะบ่ฮ้อนบ่
เฮ้อ ข่อยม่วน คันเห็ดปวกแล้วข่อยม่วนแล้วเด้ ข่อยบ่ได้ฮ้อนเด้ข่อย เจ้าเก็บนี่แล้วเจ้าถ่าข่อยเด้อ ข่อยสิข้ามไปเบิ่งในกอไผ่
ข่อยไปขอไปหาหมอ
เออ ข่อยสิข้ามไปเบิ่งในกอไผ่น้องดำน่ะนะ เคยเอาปีก่อน ปีนี้ยังบ่ทันได้ออกอยู่
ไปโลดเบิ่ง
ในนี้ยังว่าออกหลายเทื่อเลยเด้ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน ในนี้นะออกหลายเทื่อแล้วก็ยังออกอยู่เนาะ
ไปถิ่มมาทางก่อนใส่อีก
จักนำเจ้าแหละ ป่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเลาะมาเบิ่งทางนี้ เห็นอีกนะแม่ หมานๆ พี่น้อง หมานๆ
ก็ไผ่แล้วก็กำลังขังนะ
นี่เด้ในแข้งห้วย เดี๋ยวเห็นจัง เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ อีกแล้วพี่น้อง สองดอก เก็บเลย
มันคือหมูน้อยเธอ
อันนี้น่าสิเหลือเขาเจ้าตัวนี้ เบิ่งเลย บ่แม่นหมู่ดอก เหลือ นั่นนะดอกหนึ่ง
เออ
<laughs> ทางหลังเจ้านะ
โอ้ย
เก็บเล็กผสมน้อยเพิ่นว่า จังสิได้ก้อนคำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหมู่ใหญ่ให้ ในเมื่ออาหารมันอยู่ทางหน้าพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาคันมันมี
มีเด้อเฮ้ย
มีบ่ ปลาใหญ่บ่ ปลาใหญ่เอา ปลาซิวบ่เอาเด้อ ลักยามโต่งปลาก่อนพี่น้อง บ่แล้วจังไปเคลียร์กันทางหน้า
มีแต่ปลาซิวเด้
เอ้ย
ปลาใหญ่ก็มี
อุ้ย ปลาใหญ่ปลาหยังอะนะ
ปลาข่อ
อู้ ปลาซิวหลายเนาะ
งามเฮ้ย
เอ้ย พี่น้อง ปลาซิวนะยุบๆอยู่นะ โอ้ หลายอีหลีเฮ้ย ปลาซิวนะ
หลายเฮ้ย
เออ ปลาข่อนะมีอยู่
มี
จักโตนะ มันอยู่ทางใด
แล่นขึ้นเทิงเลย
เออ มันแล่นขึ้นมาทางพี้บ่
กูมันแล่นขึ้น
มันเพราะบ่มีแนวใส่เด้
ให้พระเจ้ามายามเอาเอง มันสิเหงาแล้ว
เปะไว้ เปะไว้ในไม้นะเฮ้ย
แปะหยัง
เปะโต่งนั่นแหละไว้ในไม้นั่น
โอ้
บ่ เออ ปะ บ่เอาบ่
เดี๋ยว
เอา ปานนั้นว่าสิเอา มันมีแต่ปลาซิวก็เลยบ่อยากเอา
ปลาใหญ่สิเอาดิ
หลายเนาะ ปลาซิวก็ไปเฮ็ดปลาแดก ปลาซิวซะก็ไป
อู้กิน ได้เป็นถ้วยไปแล้ว
เออ ได้หลาย ได้หลาย แล้วจังไปบอกเพิ่นจังกลับมาใหม่
กลับมาก่อน กลับออกมาจากดอนเห็ดแล้วพี่น้อง ฝนก็ยังตกคือเก่า ไอ้แหล่กับไอ้มอดจักไปไส ออกมาก็บ่เห็นนำงัวนำควาย เห็นแต่น้องเขยกับป้าบาด อ้าว ไอ้แหล่ควายพูนไปแล้ว เอา เอา เอา
เอาแม่ เนี่ย ผู้ที่ไม่ได้จ้อง ผมไม่ทันจ้องนะ
บ่ ฝนตก พาแดดออกมาเนาะ ออกได้นะ
พัฒนาหน่อย อันเก่า พัฒนาเลย ไม่ว่าใช่ไหม
โต งัวเฮา งัวน้อย โอ้ย มันก็สลาดเด้อ ก็กินออกไปทางนอกอีกได้
กูอยากจะเป็น
จูงงัวพี่น้องเอ้ย ลักจูงอันงัวจูงควายเข้าคันนาน้องดำ เจ้าของบ่อยู่เสร็จเลย
ควายอิ่มไว้ งัวอิ่มไว้ แล้วก็เมือเร็วได๋
มันอิ่มซั่น ถึงเวลาก็เมือของเขา
โอ้ย มันบ่อิ่มบ่ได้เมือเด้อ ถึงเวลา
หญ้าดกขนาดพี่น้อง พู้น งัวเข้าสามรอบเลย หลบสามรอบเลย ยังเต็มคือเก่าเลยหญ้า ควายมันกินนั่น มันกินจ้ำกว่างัวเนาะ แต่ว่าอีปุ้ยนี่สิอิ่มแล้ว เจ้าคือบ่ให้มันกินมาฮอดพี้แล้วก็โค้งออกบ่ เออ จับเข่งๆ เชือกนะ ประกาศไฟบ่ ไฟดับดู๋พี่น้องเอ้ย ปีนี้บ้านเฮา วานนี้ก็ดับ มื้อนี้ก็ดับ ดับคู่มื้อ เอาตอนฟ้าแตกหั่นเด้ ข่อยก็ยังว่าไฟดับ ข่อยเข้าไปเปิดตู้เย็นน่ะ ป๊าด บักป้องมันคืออิ่มแท้น่ะ หาซนโลดเด้ฮะ นี่พี่น้อง ได้ทั้งเห็ด เห็ดอยู่พื้นเนาะ ได้หลายเติบเด้พี่น้อง เห็ด เข้าไปเบิ่งในคลิปเขยหล่าเนาะพี่น้อง เก็บเห็ด น้องสาวหล่าก็มีคือกัน แต่ของเขยหล่าก็มีเนาะ แล้วก็หน่อไม้พร้อม ม่วนๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บผักขะแยงก่อนพี่น้อง มื้อนี้สิแกงรวมมิตรเลย แกงเห็ดปวก ใส่หน่อไม้พี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ฟ้าสัดจวดไปเลย ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผักขะแยงเฮาหลายอีหลี เอาอันใดดีนี่พี่น้อง <laughs> หลายเกิน ลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาโตใดดี คือหลายแท้ เขาเจ้าว่าอันยาวๆนี่มันโตผู้เนาะ ใบยาวๆนี่สิเป็นผักกะแยงผู้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องหาเลือกเอาใบผู้มันเป็นบ่ยาวปานใดเนาะนี่ ใบซุมนี้น่าสิเป็นผักกะแยงโตแม่ บ่แม่นว่าเป็นแล้วโตแม่เลยพี่น้องอันนี้ คันใบยาวน่ะโตผู้ ล่าวเอาเลย โอ้ย โตผู้คือหลายแท้ มันบ่ได้เอาโตผู้เสียบ่คะเดี๋ยวนี้ มันโตผู้หลายกว่าโตแม่ แล้วค่อยเด็ดออกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางอันนี้เลย โอ้ย หลายเกิน หลาย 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 โตแม่โตผู้ก็เอาโลดพี่น้องเอ้ย บ่ไหว มันจะคือกันหมดเลยอันใดก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแด่เด้อพี่น้อง น้องสาวหล่าเนาะ ม่วนขนาดมื้อนี้ หาอยู่หากิน ทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อม ทั้งหาอยู่หากินพร้อม ขอโทษขออภัยพี่น้อง ต้องเฮ็ดไปพร้อมกันเนาะ งัวควายก็อยากกิน คนก็อยากกิน ต้องไปพร้อมกันเลย ได้มาแล้วพี่น้อง พอแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวต้องเลาะหาผักแว่นพร้อมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อิหยัง งัวเด้ซะ เออ ลัดมาโลดแหละ อิ่มแล้ว ชึ่งละ มันบ่มีดอก มันบ่แม่นกลางคืน ไล่มา ไล่มา คือจ่มอยากเมือกันมาแล้ว คือบ่พากันมา ยัง แน่ข้ามมาเลย คือเห็นแต่ของเฮาซะ ของแม่ฟ้าคือบ่เห็นซะ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง นี่เห็ดเฮามาเบิ่งกันคักๆเลย นี่พี่น้อง มีทั้งจูมทั้งดอก จูมอยากอยู่ลุ่มเนาะ ทั้งเทิงนี่อยากเป็นดอก อันนี้สิเป็นเห็ดปวกจิกพี่น้อง เห็ดปวกจิกเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก อันนี้คือเห็ดปวกน้ำแกงพี่น้อง นี่เห็ดปวกน้ำแกง ความแตกต่างกันกะนี่ ดอกกะสิบ่อยากคือกันปานใด
มันก็
ดอกน้อยดอกใหญ่ แล้วก็ตีน
น้ำ
พี่น้องสังเกตตีน เห็ดปวกน้ำแกงนี่ตีนน้อยๆสั้นๆ ดอกน้อยๆ เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำแกงตีนยาว เห็ดปวกจิกตีนน้อย เห็ดปวกจิกตัวนี้ เห็ดปวกน้ำแกงตัวใหญ่เนาะ หมานเติบพี่น้องเอ้ย ไปสามพ่อลูก สามพ่อแม่ลูก แกงใส่กันเลยบัดนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ว้าย ว่ามันได้หิวข้าวพี่น้อง
หุงข้าวก็กินเนาะ
กินแล้วมันอยากตัวนี้ มันบ่ได้อยากตัวอื่น หยัง
หุงข้าว
ไปแล้วจะงง ต้มหน่อไม้ซะก่อน
สั่งให้เด็กๆไปตึกแฮสิได้หรือบ่
ตึกแหมาปิ้งปลาเลยบ่ ปิ้งปลากินกับแกงหน่อไม้ โอ้ยเข้ากันคือหยังนี่พี่น้อง คันโดยเฉพาะปลาเข็งเนาะ
โอเคบ่มีแล้ว
ปลาเข็งปลาข่อ ปลาดุก แต่อันนี้นะไปตึกเอาปลาเลี้ยง
เลี้ยงทุกคน
อีหยังซั่นน่ะนี่
ป้าโตตายโลบักใหญ่เลย
กบ
ป้าเขาจะไปเปิดก่อนเลย
แห้งแล้ว เบิ่งแต่ใดก็อะยะ ซ้ำนั่นแหละ เอาใส่เบิ่ง เอาไว้ ทุบมาบ่ ทุบเอาเลย
แกงลายแกงกินถ้วยหนึ่งแกงไรกับ
อยากกินบ่หมดเนาะ
กินบ่เบิด
กินบ่หมดก็เสียดายอันแป้งนัวหม่องแป้งนัวป้าลุงเพิ่นฝากมาให้
ใส่แป้งนัว
เพราะว่าหมดญ้อนกินแกงหน่อไม้ว่ะ แกงเท่าใดใส่ โอ้ย
โอ้ย
แต่นี่เราแกงบ่หลาย แกงเอาพอประมาณตักเทื่อหนึ่งนะ มันจั่งแซ่บพี่น้อง
พอใส่เห็ดปวกนำ
แม่นใส่เห็ดปวกหมดนี้
เออมันสิได้
ใส่หมดโลด
ใส่เบิดนี่แหละ มันสิได้หลายปานใดเด้
มัน ก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นดอกเนาะ มันก็เวลาเราแกงมันก็ยุบลงหลาย ว่าเฮ็ดตอนนั้นน่ะเลยบ่
มาสั่งไฟสัญลักษณ์
นั่นแล้วตอนใหญ่ๆโลดมันจังคัก
การละไม้ไผ่ก็สิทุบเอา ต้องใช้บ่ายแล้วสิได้กิน
<laughs> บ่ฮอดติตอนนี้เราก็ 11 โมง ต้มชั่วโมงหนึ่งก็จืด เผลอๆบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำ ไฟแรงก็แรง
ล้างเห็ด
เออมันสิยากล้างเห็ดแหน่
นี่ใส่เลย ตัวนี้บ่
เอออันนั้นแหละ หน่อไม้ส่องไผ่พร้อมหน่อไม้ไผ่ป่าพร้อมพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่าที่เหลือก็ต้ม ไว้ต้มป่นไว้ต้มกินกับป่นปลามื้อแลง ลาเลยพี่น้องขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี